สวัสดีครับพี่น้อง พามาเก็บมะนาวครับวันนี้ไปกินเทียบครับ มะนาวโคตรดกพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้หน่วยหน่วยครับ โคตรดกพี่น้องเอ้ยมึงดูนะ หน่วย ย่างหอมครับ นี่ครับพี่น้อง น่าครับ เก็บกินยุ่งเทียบพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ซื้อเขาซื้อเขาแพงๆ สามหน่วยยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย มึงครับเนี่ย เก็บใส่ถังพี่น้อง เบิ่งกันเลยครับ หน่วยพี่น้อง นี่ครับ หน่วยลองพอดีพี่น้องงามเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องหน่วย พอดีที่ผมว่า น้ำจะไหลอยู่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องตัวเขียบบ่มีนี่พี่น้อง เบิ่งกบขามครับ ขออภัยพี่น้องเอ้ย น้ำใหม่ กบเขียบบ่มีพี่น้องนะ หลายครับ แต่ว่ามีหมากพี่น้อง อุ้ยเบิ่งดูพี่น้องนะ เบิ่งดูครับ อ้ายเก็บไปกินแล้วผมไปซื้อเขา เริ่มงามพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องพอแล้วครับมะนาว เก็บไปซ้ำนี่แหละครับเก็บไปพอกินสิครับ หน่วยลำพอดีพี่น้อง งามๆเลยครับ